This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิด ภาษาอังกฤษแข็งแรง episode นี้กลับมาพร้อมกับน้องปัน knd Intern Gen ไฟว์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สบายดีไหมปัน
สบายดีครับผม
So how's COVID nineteen been treating you?
Great.
Really?
<laughs> Great. Great.
Yeah, I can detect some sarcasm, some sarcasm in
Sarcastically, yeah. <laughs> แน่นอนครับ
in your tone of voice.
ใช่ครับ
Yeah. So obviously it sucks, I think.
Yeah.
Yeah. In which way that you think it sucked the most?
I would say isolation.
Yeah.
Yeah.
ก็คือการที่ต้องอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
การแบบต้องโดดเดี่ยวออกจาก
อืม
everybody else, right?
ใช่ครับ
เอ่อหลายๆ ครั้งเนี่ยเราจะได้ยินข่าวเนี้ย
อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรากับเราด้วยนะครับ ก็คือคนคนที่เคยเป็นแฟนกันนะเลิกกันในช่วงโควิด สิบเก้า
อืม
which is very understandable, right? Because they can't be together.
Absolutely. Yeah.
Yeah. Mm-hmm. What do you think about that?
เพราะว่าคนบางคนเขาก็ต้องการเจอกันจริงๆนะ แบบ
อืม
บางทีแค่คุยกันดูหนังกันตอนกลางคืนมันมันอาจจะไม่พอ
สำหรับบางคนบางคู่
มันอาจใช่สำหรับบางคนใช่แน่นอนครับสำหรับบางคน
อืม
อืมซึ่งมันก็ไม่ผิดเนาะ
ใน ใช่เราเราเห็นว่าหลายๆคนเขาโอเคนะสมมติอาจจะเป็นคู่ที่อยู่กันมานานแล้วก็อาจจะเป็นคู่ที่เขารู้สึกว่า
ใช่ครับ
they don't need to be with each other like physically that much
อืม
and not being able to be together physically doesn't hurt their relationship
อืม
um, overall
ครับ Yeah.
ซึ่งคนเหล่านั้นก็อาจจะยังสามารถประคับประคองต่อไปได้ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ย
อืม
it's not there is not the case for a lot of people, so it's very understandable why they choose to break up during this COVID nineteen แต่ในขณะเดียวกันครับปัน
Yeah. อืม
ก็ได้ยินว่ามันกลับมีหลายคนที่เริ่มความสัมพันธ์ในช่วงโควิด which to me is kind of strange, don't you think?
Yeah, it's it's <sighs> it's not impossible for you to find new people in in this situation. Yeah.
อือ
เอ่อมันก็มีหลายคนเลยครับโอ้โฮเต็มฟีดโอ้โฮอวดกันใหญ่แหม <chuckles> อืมทำให้คนอย่างคนที่ไม่มีแฟนเนี่ยก็ก็อาจจะอิจฉาได้เหมือนกัน
เออ อ่า
ใช่แต่ว่าคือปันไปเจอบทความหนึ่งมาครับผมมันเรียกว่าเกี่ยวกับ cuffing season เนาะ
cuff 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 ที่แปลว่ากุญแจมือเนี่ยนะ
ใช่ครับ cuffing yeah
อ๋อ cuffing season ฤดูของการ ผูกกุญแจมือเหรอ
ถึงถึงการแบบผูกมัดอะไรแบบเนี้ยกับกับคนอื่น
อ่าฮะ What does it mean?
Cuffing season เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเทอมที่มีก่อนหน้าโควิดอีกครับ มันจะเป็น like in popular culture มันเป็นเทอมแบบที่ refer ถึงช่วงวาเลนไทน์ช่วง New Year ช่วงคริสต์มาสที่แบบคนอยากที่จะมีแฟนเพื่อที่จะ celebrate
อ๋อ
อะไรแบบนี้ แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ยอยากที่จะหาแฟนเร็วๆ แบบเอ้ยวาเลนไทน์แล้วอีกอีกเดือนนึงเอง ฉันยังไม่มีแฟนเลยก็ต้องรีบไปหาแฟนกันแล้ว
อืม
มันจะเป็นช่วง
อืม
cuffing season
คือบางช่วงของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมันมีเทศกาลมาครอบเนอะ
ใช่ครับ
มันเป็นช่วงที่เราไม่อยากอยู่คนเดียวจริงๆอะ
อืม
because we would feel uh, worse about ourselves if we get to be alone during those like festivals or um, during a certain time of year, right?
Yeah, you feel like you you don't take advantage of the atmosphere during those um times <laughs> แบบเอ้ยมันไม่คุ้มเลยอ่ะแบบวาเลนไทน์แล้วอยู่โสดไม่ได้
Okay. เออเออเออ
<laughs> อืมมันไม่คุ้ม
มันก็เลยจะเกิดคำว่า cuffing season คือเป็นช่วงที่คนจะมา
ใช่ครับ
cuff themselves together,
ใช่
right?
yeah
อ๋อ so เอ่อถ้าสมมติเกิดมี cuff ก็ต้องมี uncuff สิ ก็แสดงว่ามันเป็นแค่ช่วงนั้น
ใช่ ใช่ครับ
ที่เราอยากมีแฟน
อืม
อ๋อซึ่งบันกำลังจะบอกว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้กับเรื่องโควิด สิบเก้า ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ รวมถึง Uncuffing Season ด้วย เพราะว่าบทความนี้มันเขียนว่าเกี่ยวกับว่าเหมือนตัวโควิดหรือว่าเทศกาลเนี่ยมัน accelerate ความ intimacy ของความสัมพันธ์ได้คือ
อ่า
คนอาจจะรู้สึกเหงามากขึ้นในช่วงนี้ รู้สึกอยากมีคนมาคอยอยู่เคียงข้างในช่วงนี้
เออเพราะมันเป็น tough time นะเป็นช่วงเวลายากลำบาก
อืม
so we might feel like we need someone to be there for you emotionally,
yeah yeah
right? อ๋อก็เกิดความรู้สึกโหยหาความสัมพันธ์
ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่เราถูกบังคับให้ต้องแยกออกจากทุกคน เรายิ่งต้องการความใกล้ชิด
อืม ใช่
อ๋อนั่นก็คือเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ทำให้พี่คิดถึงคำหนึ่งปันมันคือคำว่า
อืม
fling เราเคยได้ยินใช่ไหมคำว่า
ครับ
fling F L I N G.
อืม
So if it's a fling, it's a short relationship. It's like when you go on a camp or when you go on a trip, right?
Yeah yeah คำว่า summer fling อะมันจะมา fling summer fling อะไรอย่างงี้ใช่
มันจะมาจากแบบ summer camp อะ
ใช่
เวลาเราแบบเอ้ยไปเข้าแคมป์ช่วงฤดูร้อนแล้วก็ไปเจอกับผู้คนที่แบบเอ้ยเราไม่รู้จักแต่แบบเจอปั๊บปิงปุ๊บ
ๆอืม อืม อืม
แล้วก็เป็นแฟนกันในช่วงในช่วงแคมป์นั้น
ในช่วงแบบเอ้ย เป็นคู่รักกันใน
อ่า
ในเอ่อในแคมป์นี้ก็จะมีแบบ อ่า เห็นแล้ว
อ่า
สองคนนี้อยู่ด้วยกันบ่อยจัง
เออเริ่มแบบว่าเอ้ยมีอะไรกันหรือเปล่า
เอ้ยใช่ครับ
กิ๊กกันหรือเปล่าเออมันก็คือคำว่ากิ๊กแหละถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดมันมีคำว่ากิ๊ก
อืม อืม
so fling would normally suggest sexual relationship too, right?
Yeah
อ่า
yeah sexual
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดถามว่า fling มันคือ มันคือความสัมพันธ์แบบที่เราพูดถึงกันในช่วงโควิดนี้หรือเปล่ามันคือคำเดียวกันเลยไหม
มันก็อาจจะไม่ใช่ครับ มันก็อาจจะเป็นคำว่า situationship แทน อา
Oh, that's such a good word. So obviously it's a, a portmanteau like between the word situation
Yeah
and relationship, right?
Yeah
มันเป็นการสมาสสนธิคำก็ด้วยกัน
<laughs> ใช่ครับ ผสมคำด้วยกัน อืม
So how do you define um, situationship?
Situationship ในที่ไป research มาครับ มันจะเรียกว่า a situationship is a romantic relationship that's undefined or uncommitted. It may be based on convenience or short-term circumstances.
อ่า
อืม
circumstances ก็คือสถานการณ์
ใช่ครับ
เออก็คล้ายๆกับคำว่า situation เนาะ
ครับ
แล้วก็น่าสนใจตรงคำว่า uncommitted and undefined
Undefined อืม ไม่ชัดเจนเนาะ
อ๋อก็แสดงว่าถ้าเกิดเราอยู่ใน situationship เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเรียกกันว่าอะไร ถามว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อืม
ก็อาจจะไม่รู้ดิยังไม่ได้คุย
อืม เพราะว่าในช่วงนี้อย่างมากก็อาจจะเจอกันได้แค่แบบเดือนละไม่กี่ครั้ง สมมุติถ้า ถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันอะนะครับ
จริง
ซึ่ง ซึ่งก็คงไม่น่าจะได้อยู่ด้วยกัน ถ้าสมมุติยังไม่เป็นแฟนกัน
ใช่ ครับ
แล้วก็ มันไม่มี catalyst อะไรที่จะต้องแบบ เอ่อ จะต้องทำให้มัน official อะ
อ๋อ
บางคนอืม
ก็คือไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยานั้นว่า
ใชๆ
โอ่เค นี่คือแบบว่าสถานการณ์ปกติ เราอาจจะต้องแบบ go out สมมุติเราต้องไปเดทกัน อาจจะต้องมีการเธอไปเจอเพื่อนฉัน ฉันไปเจอเพื่อนเธอ ดังนั้นต้องตอบคำถามเพื่อนๆว่าตกลงแกเป็นอะไรกัน
อืม ใช่
มันยังไม่มีตัวเร่งพวกนั้นก็เลยยังไม่ต้อง
ใช่
define ก็ได้ ถูกไหม
แค่แค่ไปกินข้าวด้วยกันยังไปไม่ได้เลยครับช่วงนี้
นั่นน่ะสิ ใช่ไหมครับ
แล้วเราจะเอาอะไรไปเป็นบรรทัดฐานว่า เนี่ยแฟนแล้ว หรือนี่ยังไม่ใช่
อ่าฮะ
เพราะว่าช่วง เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันใหม่มาก มันไม่มีใครเคยเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้
ใช่ อ่า มัน situationship มันก็เลยจะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบที่เราคบกันแหละ แล้วเป็นแบบที่พึ่งทางใจทางอารมณ์ประมาณหนึ่ง แต่ว่าเรื่อง physical บางทีอาจจะยังไม่ใช่ is out of the question because you cannot see each other so um ถ้า
อืม
if you want to have like the sexual relationship like <laughs> you do in a fling
Fling.
maybe you cannot do that yet
Yeah.
right so it's kind of tricky
But it's very important to on, on this phrase, it's like based on convenience and short-term circumstances.
อ่า
เพราะว่าถ้าสมมติว่าที่เรากล่าวมาทั้งหมดเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่คำว่าคนคุยเฉยๆก็ได้แต่ว่าอันนี้คือต้องแบบเป็นเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนั้นมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเราต้องมัน
ครับ
convenient อะมันมันสะดวก
เออเลยเนี่ยพูดถึงคำนี้สิ
อืม
การที่บอกว่า is it too convenient uh, am I with this person because he or she is convenient ถ้าเกิดอันในสถานการณ์ทั่วไปอะถ้าพูดถึงคำคำนี้มันจะอธิบายว่าอะไรได้บ้างปัน
Yeah. อืมน่าจะเกี่ยวกับเหมือนแบบ สมมุตินะครับ อยู่ในเพื่อนกลุ่มเดียวกันหมดเลย แล้วแบบแต่ละคน
อ่า
เอ้ยสองคนนี้เป็นแฟนกันสองคนนี้เป็นแฟนกันสมมติในกลุ่มมีหกคนพอดี ก็เป็นแฟนกันละสี่คน มันก็ convenient ที่เราจะเป็น the third couple
อ๋อโอเคโอเค
ก็ได้เหมือนกัน ใช่ครับ
หรือว่าอย่างนี้ใช่ไหมสมมติก็เพราะว่าอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน
อืม
เออ because he's there or because he's there and and we see each other every day and so it's convenient
yeah yeah อยู่ ในโปรเจกต์เดียวกันอะไรเงี้ยแบบต้องทำงานด้วยกันทุกวันมันก็มันก็ต้องติดต่อกันอยู่ตลอดมันก็ง่ายที่แบบว่าเราจะก็ใช้ก็ก็มันสะดวกดีมันใกล้ตัวดี
to just อืม อืม ใช่ เออสะดวกใกล้ตัวไม่ได้แปลว่าแบบง่ายแบบใจง่ายนะแต่ว่าโดยสถานการณ์คบกับคนนี้เนี่ยมันก็สะดวกเพราะว่า
อ่าไม่ อืม
maybe you have to put less effort in order to make it work
yeah อืม
as opposed to a lot of people who really have to make it work
yeah
uh, in spite of their situation. Maybe they like maybe work in the different side of the town or well a lot a, a lot more reason that would make a relationship hard
yeah อืม
or difficult แต่ถ้าสมมุติเกิดเราเจอคนที่
อืม
convenient เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่านี่เราคบกับคนนี้เพราะว่าแค่สะดวกเหรอ
อืม
อืม but in this situation it is for the situationship because it's convenient for you to be with this person. Maybe you have the same problem
อืม
and COVID nineteen kind of pushes you together, right?
Yeah หรือว่าแบบก็เจอกันออนไลน์แบบสมมติบน dating app แบบ Tinder Bumble หรืออะไรอย่างงี้ มันก็
อืม
ทุกคนตอนนี้มันโหยหาที่จะต้องการ <laughs> ไออุ่นจากใครสักคนหนึ่ง
ไออุ่นความไออุ่นความ
อืม
skinship ต่อให้มันเป็น skinship ทิปเราก็เราก็อยากได้เนาะฟันเนาะ
<laughs> อืมใช่
เออเหมือนกับจะได้มีใครสักคนเนี่ยที่แบบ
บางทีเพื่อนไม่พออ่ะเพื่อนมันไม่พอเราหวานกับเพื่อนไม่ได้เอ้ย
จริงจริง ถูก
มันไม่ได้
เออความหวานมันขาดไปจริงๆเนาะในช่วงโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้าอยากได้คนที่แบบตื่นมาแล้วตื่นแล้วนะทำอะไรอยู่ก่อนเข้านอนก็ต้อง
อืม อา
say good night กับใครสักคนหรือเปล่าเออ
ใช่ อืม
good night กับพ่อแม่หรือเพื่อนมันไม่เหมือนกัน
มันไม่ <laughs> มันไม่เหมือนกัน
ใช่ว่า โอเคงั้นเข้าใจได้แล้วว่าทำไมหลายๆคนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์
อืม อืม
ในช่วงนี้นะครับแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับปันว่า
อืม
สมมติคบไปได้สักพักหนึ่งคบคบเนี่ยคบทิปเนี่ยคบแบบ virtual เนี่ยคบ
<chuckles>
virtual กันไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าแบบว่า is it okay to be in this kind of relationship?
Yeah.
Is it healthy or is it proper? Am I settling Am I settling with this person just because it's convenient?
Is it อืม Is it ethical? <laughs> บางคนอาจจะ Is it ethical?
Is it is it even มันถูกต้องไหมวะ
<chuckles> อืม
อืม
มันผิดไหมอะ
Would you have this um, concern if it were you? Or are you in one right now?
Nah.
<laughs>
<laughs> อืม
Do we want to talk about this?
อืม I know a guy. <laughs>
<laughs> Who's my friend or a friend of a friend?
อื ม uh, yeah, I know a guy who knows a guy <chuckles> in this situation.
Uh-huh.
<chuckles> อื คืออ่ะมันก็ต้องมาคิดแล้วว่า ถ้าสมมติเรามีความสุขดีอะ
อืม
เราจะถามคำถามตัวเองนี้ไหม
That's such a good point. So you mean if you're questioning yourself,
Yeah.
that means something might be wrong or something might not be um, going smoothly
Yeah.
or you kind of feel weird?
Yeah ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่ามันทุกอย่างถ้าเรา อันนี้อาจจะ bias แล้วแต่ว่าอ่ะอันนี้แบบต้องมี disclaimer ว่าแบบมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า
ครับ
คือเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราชอบคนนี้จริง ๆ หรือเรามีความสุขกับคนที่เราอยู่ด้วยตอนนี้จริง ๆ มันอาจจะไม่มีเราอาจจะไม่ต้องมา question อะไรแบบนี้ ก็ได้
อืมอืมอืม
เหมือนกัน
แต่เราจะเข้าใจได้เหมือนกัน ถ้าเกิดบางคนเขาเริ่ม
ใช่ครับ
question ตัวเอง
อืม
ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์แบบนี้มันมันดีจริงเปล่าวะ
อืม
เรามีสี่คำถามให้คุณตอบถูกไหมปัน
อา ใช่แล้วครับ
ซึ่งเป็นคำถามที่อาจจะช่วยให้คุณคุยกับตัวเองในจุดที่ไม่เคยคุยด้วยนะแล้วก็อาจจะให้คำตอบบางอย่างกับคุณได้
อืม ใช่แล้วครับ
นะครับ so you you know uh, what you should proceed with this situationship,
Yeah.
right? Okay, what would be the first question?
ข้อหนึ่งนะครับ If times were good, would I still be with this person?
อ่าคือถ้าสมมติเกิดไม่ใช่ช่วงโควิดแบบเนี้ยเอาพูดง่ายๆ
อืม อืม ใช่
ในสถานการณ์ปกติเลยเราจะคบกับคนนี้เป็นแฟนไหมหรือว่าเราจะจีบเขาไหมหรือถ้าเกิดเขามาจีบเราจะโอเคไหมใช่ไหม
อืม อืม ใช่ครับ
อือฮึ
อืม มันมันคล้ายๆเหมือนถามว่าคนนี้มัน มันใช่สเปกเราหรือเปล่าอะมันมันเป็นมันเป็นคนที่เราจะชอบจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราแค่กำลังอาจจะ pat ourselves on the back ว่าแบบก็ดีแล้วที่เรามีคนคุยด้วยนะตอนนี้ที่
สักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่ง
อ่า
อืม
เออลองลองถามตัวเองว่าถ้าสถานการณ์ปกติคุณจะยังคบกับคนนี้อยู่หรือเปล่าอ่า
อืม
Which is not a very easy question to answer at all because you have to imagine what if, and sometimes imagining what if is is almost impossible because you're not in, in that situation, right?
No. <laughs> อืม
อืมลองดูลองลองถามตัวเองดูว่าถ้าสถานการณ์ปกติอ่ะคุณจะคบกับคนนี้อยู่หรือเปล่า
อืม ครับ
ข้อสองครับ
Am I in my relationship out of loneliness or boredom?
อ่า
อืม
ว้าว
อันนี้อันนี้
เราคบกับคนนี้เพราะเราเบื่อหรือ
เหงาหรือเปล่า
เออ But is it a bad reasons to be in a relationship? Because I think <laughs> actually that's a fundamental reasons why people choose to be together,
I mean that that might be the fun yeah yeah that might be the fundamental reason why human needs
right? Companion,
companion in the first place. Yeah.
right? เพราะว่าเราไม่ได้อยากอยู่คนเดียว
อืม
แล้วก็เราเบื่อ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ legit มากๆ but is that the only reasons why
Yeah
ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อืมถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอ่ะเหตุผลอื่นๆ สมมติปันจะเลือกเป็นแฟนกับใครสักคนมันต้องมีอะไรบ้างอะ
อืม มันก็อาจจะต้องรู้สึกว่าแบบเราอยากจะใช้เวลาร่วมกับเขา
อืม
คือ เคย เคยได้ยินมาว่าแบบถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งจริงๆ หรือว่าเรารักใครสักคนหนึ่งจริงๆ เราไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน
อ่า
ซึ่งตรงนี้ไอ้ loneliness หรือ boredom อ่ะ มันคือความรู้สึกที่เราอยากจะได้อะเรารู้สึกว่า relationship นี้มัน beneficial
อ๋อ
กับเรา
โอเค ถ้าสมมติเกิด relationship ของคุณเนี่ย based on สองอันนี้คือหนึ่ง entertain me
<laughs>
so I
Yeah, keep me occupied.
so yeah so I'm not bored anymore
อืม
กับสอง you have to be with me so I'm not alone
อืม
ถ้าเกิดมันมาจากแค่สองอย่างนี้ only เลย
เออ
อย่างอื่นไม่มี อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราอยากจะคบใครสักคนเป็นแฟน เราอยากจะดูแลเขา
อืม
ตรงนี้มีไหมอ่ะหรือเราคบกับใครสักคน we have to see well some level of compatibility เราเข้ากันได้ในหลายอย่าง
อืม
แต่ถ้าเกิดเราคบกับอีคนนี้ ไม่สนใจเลยว่าเข้ากันได้ไหมแค่แบบหนึ่งเขาอยู่กับเราสองเขาทำให้เราหายเบื่อ ถ้ามันแค่นั้นเองจริงๆอ่ะมันก็อาจจะต้องนึกต่อนะว่า
อืม
มันควรจะไปต่อยาวๆหรือเปล่า
อืม เราเราต้องถามตัวเองด้วยครับว่าแบบ เราต้องถามด้วยว่าไอ้คนที่เขาคบกับเราอยู่ตอนเนี้ยเขาหวังแบบเดียวกับเราหรือเปล่า คือถ้าสมมติว่ามันเป็น loneliness and boredom ด้วยกันแล้วเรา establish ไปแล้วว่าเฮ้ย it's casual relationship ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็อาจจะก็โอเคก็ก็ก็เป็นโอเค
อืม เจอจริง
เพราะว่ามันตกลงกันแล้วมัน consent กันทั้งสองฝ่าย แต่ว่ามัน ชอบ
demand supply มัน match กันตัวจบ
<laughs> ใช่ครับ แต่ว่ามันมีประโยคนึงครับที่มันชอบมากคือ cuffing isn't fair to the person you have cuffed yourself to ก็คือแบบเหมือนมันไม่แฟร์หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามัน beneficial กับแค่เราคนเดียวอะ
อ๋อ
แล้วเราก็ cuff เรากับเขาแค่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้อะไรกลับมา
อือหือ
โดยที่ ซึ่งเราไม่ได้ลงแรงอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์กับอีกฝั่งหนึ่ง
อืม หรือ uh, are you leading this person on?
อื ม
Do you give them false expectations out of this relationship?
อืม
คือสมมติว่าเราระหว่างที่เราคัฟกันอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ใน situationship นี้ด้วยกันเนี่ยเราเรามองไปข้างหน้าเท่ากันหรือเปล่า คุณอาจจะคิดว่าบอกว่าโควิดหมดเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวกูจะไปหาแฟนละข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม อ่า uncuff ตัวเองแหละ <chuckles>
uncuff ตัวเองละแต่เขาอาจจะรู้สึกแบบ
เขาเห็นอนาคตกับเราอ่ะอืม
เขาอยากจะอยู่กับเราจริงๆ ถ้าสมมติเกิดอย่างนั้นมันก็ดูไม่แฟร์เนาะใช่ไหม
ไม่แฟร์ใช่ครับ
โอเคอ่า so that's something you have to think about
อืม
อันต่อมาครับคำถามที่สามที่คุณควรจะถามตัวเองในเรื่องนี้คือ
Have I taken the time to work on myself and evaluate my priorities?
อื
อืม
Why do you think we should ask ourselves this question?
เพราะว่าจริงๆ ข้อดีของโควิดในการอยู่คนเดียวอะมันก็มีนะครับ ก็คือการที่เรามี
อืม
time to work on yourself ไง
อืม
การที่เราจะ evaluate ตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของชีวิตแล้ว หรือว่าตอนนี้เราต้องไปทำอะไรอย่างอื่นที่มัน improve ตัวเองกับแบบเหมือน yourself แบบ and yourself only มากกว่า เพราะว่าบางทีบางคนเขารู้สึกว่าพออยู่คนเดียวแล้วมันเราอยากหาอะไรมา distract ตัวเองอะ
อ่า
ที่จะได้ไม่ต้องมาดูว่าชีวิตตัวเองตอนนี้มันเครียดขนาดไหนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คนเลือกที่จะไปหาคนคุยแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับ
มันก็
ไม่ได้ work กับตัวเองเลย
ก็ มันไม่ได้ work กับตัวเองเลยใช่
อ่าโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับต้องคำนึงถึงคู่กันไปเหมือนกันนะว่า
อืม
it's good that you're in a relationship and uh, it makes you happy.
Yeah.
That's good. Just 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 be that.
Yeah.
But also, do you have time for yourself as well?
อืม
ถ้าสมมติเกิดการที่คุณอยู่ใน relationship นี้เพื่อที่จะ distract ว่าจะได้ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นเลยแล้วก็อยู่แต่กับคนนี้ไปเรื่อยๆ it could be unhealthy, I think, right?
Yeah.
อืมโอเค
ต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้าง
ครับ
ครับ
อืม
อืม
และสุดท้ายคำถามที่สี่คือ
Am I willing to overcome my fear of being single for a while in exchange for the opportunity to find a more fulfilling relationship?
อ๋อ
อืม
ย้อนกลับไปที่ปันพูดตอนแรกเลยว่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่าตรงนี้มันโอเคอยู่แล้วก็คงไม่ question ตัวเองเรื่องนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณ question ตัวเองเรื่องนี้ปั๊บแสดงว่าคุณกำลังชั่งใจอยู่ระหว่างสิ่งนี้มัน fulfilling จริงหรือเปล่าเป็น relationship ที่คุณหาจริงไหมเราไม่ได้บอกว่า
อืม อืม
situationship ไม่ดีแต่มันไม่ได้เซิร์ฟทุกคน
อืม
และถ้าเกิดมันไม่ได้เซิร์ฟคุณมันก็โอเคกับการที่คุณจะไม่ไปต่อถูกไหม
ครับ
เออ
อืม
แลกกับการที่ก็ยอมโสด
อืม ซึ่งบางคนไม่ยอมไง
นั่นไง
แล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องต้องต้องทำใจยอมรับให้ได้จริงๆครับว่าบางทีเราต้องเราต้องโสดให้เป็นอะเพื่อที่เราจะมีแฟนให้ได้โอ
อืม อืม Whoa, that's such a great quote.
้
เราเจอ
<chuckles>
quote of the day แล้วนะครับ
อา
เราต้องโสดให้เป็นเพื่อที่จะมีแฟนให้ได้
ใช่
This is what you said,
Yeah.
right? Okay.
<laughs>
<laughs> Wow, that's that is so cool,
อืม <chuckles>
right? เออแต่เห็นด้วยนะครับเห็นด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าหลายๆ คนกลัวความโสด
อืม
กลัวความอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็เรื่องหนึ่ง แต่ความโสดมันจะอาจจะไปผูกติดกับความรู้สึกที่คนอื่นมองเข้ามาที่เราแล้วแบบหวายไม่มีแฟน
อืมเออไม่มีแฟนว่ะ <chuckles>
<laughs> หวาย
เพื่อนเรามีแฟนหมดแล้วอะเหลือเราคนเดียวอะ
อืม อืม
เราก็อาจจะไม่อยากที่จะ give up that status
อืม
หรือเปล่า
แล้วนั่นก็อาจจะนำมาสู่การที่คบกับใครก็ได้ขอแค่ให้มี
อืม
ในเวลานี้
ใช่
ซึ่งแบบเฮ้ยมันแฟร์กับอีกฝ่ายหนึ่งไหม มันแฟร์กับตัวคุณจริงๆ
อืม
in the long run หรือเปล่าในระยะยาวเออแทนที่คุณจะแบบสมมตินะ
อืม
ถ้าเกิดคุณยัง hold on to this situationship and and then is not like serving anybody's purposes at all and you're kind of wasting your time instead of Just be single and work on yourself and get yourself ready for a better situation in the future, and then you can find a better relationship
อื ม Yeah. Yeah.
that would suit you more.
อืมแล้วเราก็อาจจะเจอคนที่ดีกว่าแล้วก็ใช่กว่าแล้วก็มีความสุขกว่า
อืม
ได้เราเราแค่ต้องแค่อาจจะต้อง
อืม
give up our pride of having someone around to you know in in return you gain some someone not even gain to be with someone that is you know s- more suitable for you and more fulfilling for you.
ใช่เออดังนั้นนี่อาจจะเป็นคำถามที่ช่วยทำให้คุณทบทวนแหละนะครับ
อืม
อย่างที่บอกถ้าสมมติเกิดคุณเริ่มรู้สึกแหม่งแม่งกับ relationship นี้เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจบางอย่าง
อืม
เคย happy แต่เริ่ม happy น้อยลง เคยรู้สึกว่าใช่แต่รู้สึกใช่น้อยลง
อืม
ก็อาจจะลองทบทวนกับตัวเองด้วยสี่คำถามนี้ทบทวนอีกหนึ่งรอบครับปันคำถามที่หนึ่งคือ
ครับ If times were good, would I still be with this person?
คำถามที่สองคือ
Am I in my relationship out of loneliness or boredom?
คำถามที่สามครับ
Have I taken the time to work on myself and evaluate my priorities?
And question number four.
Am I willing to overcome my fear of being single for a while in exchange for the opportunity to find a more fulfilling relationship?
อืม
อืม
คำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ การพูดคุยกับตัวเองอ่ะเราค่อนข้างเชื่อสิ่งนี้มากเลยนะว่า
อืม
if you find time to have a conversation with yourself,
อืม
like super honestly,
Yeah.
yeah, you you get something out of it. So just spare yourself some time alone and
อืม
really, really get in touch with your inner feelings and thoughts so you can move on to a better direction or the- a better place
อืม
or maybe to be with a better person in your life.
Yeah, and actually you would actually do that person a favor to you know like ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
กว่าเราที่ไม่พร้อมตอนนี้ มันอาจจะรู้สึกผิดที่เราทำให้คนหนึ่งคนมีความหวัง
อืม
แต่ว่ามันไม่ผิดที่เราจะ be selfish a little ซึ่งซึ่งความ selfish นั้นมันก็อย่างที่พูดคือแบบมันก็ทำให้อีกคนนึงไปอาจจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้อง invest emotion อะไรกับเรามากไปกว่านี้
อ่า อื
อืมเพราะว่าบางคนอาจจะไม่กล้าที่จะบอกเลิกคน
ม
แต่ว่าถ้ามันเป็นเหตุผลที่แบบไม่ใช่ว่าเรานอกใจเขาหรือว่าเราทำอะไรที่มันผิดจริงๆอะครับ เรารู้สึกผิดที่ทำให้คนหนึ่งคนเสียใจได้ แต่เราไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเอง ว่าเราเป็นคนไม่ดีนะที่เราแบบเลิกกับเขาหรือเลิกกับคนที่เรารู้สึกว่ามันมันแบบ
อืม
beneficial กับเราเฉยๆแล้ว
อืม
อืม
So you're saying that it's okay
It's okay.
to decide not to move on with this person that you're with right now.
ใช่ครับมันมันไม่เป็นไรถ้าเราจะไม่รู้สึกโอเคหรือว่าไม่รู้สึกอยากไปต่อคนที่เราคุยอยู่ตอนนี้
อ่าสรุปศัพท์ที่น่าสนใจในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์สั้นๆในช่วงโควิดนี้นะครับมีคำว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างคำแรกเลยได้ยินคำว่า
อืม
situationship แปลว่าอะไรครับ
ความสัมพันธ์เฉพาะกาลครับผม เป็นความสัมพันธ์แบบ
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงนี้เราเลยคบกัน หรือว่าเพราะว่ามันสะดวกเราเลยคบกัน
ก็อาจจะมีการยังไม่ต้องนิยามยังไม่ต้องคอมมิตอะไรกันยาวแต่ว่าตอนนี้คบกันไปก่อนประมาณนี้เนาะ
อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเคคำที่สองเอ่ออาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันก็มีจุดต่างอยู่เหมือนกันคือคำว่า fling คำว่า fling นี้แปลง่ายๆก็คือ
กิ๊กกันแบบกิ๊กกินเออ
กิ๊กกันนั่นเอง
กิ๊กกัน
อ่า
อืม
มักมักจะ suggest ว่ามี sexual relationship มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
Sexual ใช่ ครับผม
แล้วก็คำสุดท้ายที่ชอบมากๆเลยคือคำว่า cuffing season cuff ที่แปลว่ากุญแจมือเนาะเพราะฉะนั้น cuffing season ก็คือ
ก็คือ เอ่อ ช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ หรือว่าคนกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะมีความสัมพันธ์ เพราะว่า mood หรือว่าสถานการณ์ช่วงนั้น ๆ มันทำให้คนอยากที่จะมีความสัมพันธ์ครับ
อ่าคือ
อาจจะแบบ
ฤดูกาลนี้เราต้องมีแฟนประมาณนี้อ่า
อืมใช่เลยอาฤดูกาลนี้ก็ต้องมีแฟน
ก็คือ cuffing season นะครับ
ครับผม
และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง Podcast ได้เลยนะครับถ้าเกิดเจอคลิปของเราบน YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง knd Studio สำหรับคอนเทนต์สองภาษาหรือว่าคอนเทนต์พัฒนาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลยนะครับผมบิ๊กบุญแล้วก็น้องปันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมเข้ามาเก็บสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.